เมื่อกี้ที่เราคั่วเสร็จก็เอามาตำ
คั่วเสร็จ คั่วเสร็จใช่ไหมครับ อันนี้มันทำโมจินะครับที่ญี่ปุ่นก็มี
ครับ ครับ มีด้วยเหรอ อ๋อ
ที่แบบทำข้าวเหนียวอ่ะ
ทำแบบนี้
อ๋อ มัน
ลองดูไหม
ทำส้มตำเนาะ เอาใส่ปลาร้าด้วยได้ไหม
ได้ ถ้าเราสังเกต
ครับ
คือถ้ากาแฟเข้มเมล็ดเนี้ยมันจะดำ อันนี้ไม่เข้มจนเกินไปถ้าคั่วกาแฟที่ตรงนั้น
อืม คุ
มันเมล็ดดำแบบนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
รสชาติมันจะเข้มมาก
เข้มข้นอ๋ออยู่ที่คั่วเหรอครับ
ครับ
โอ้โหเพิ่งรู้
ลองตำดูเดี๋ยวกินพรุ่งนี้
โอเค เอ๊ะผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมลองทำกาแฟ ผมก็เพิ่งออกจากโรงเรียนแล้วแล้วก็ มาที่นี่กำลังผาหมักอยู่นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าที่นี่คืออยู่ที่ไหนนะครับ เอ้ย มัน ที่นี่คือที่ไหนครับ
บ้านผมกับบ้านผม
เอา บ้านพี่นะครับไอ้ยะครับผมก็ไม่รู้ผมก็มาดูปุ๊บนั่นแล้วก็พามาเลย
กับ ไม่เป็นไรมาได้ผ่าได้เลยไม่ต้องเสียตังค์ผ่าฟรี
ไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหมพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อชาญครับ
พี่ชาญ
ครับผม
อันนี้มาใช้กับอะไรบ้างครับ
หมากนี่เขาส่งออกส่วนหนึ่งก็เอาไปกินส่วนหนึ่งก็เอาไปเป็นวัตถุดิบ
วัตถุดิบ
แปรรูปเป็นสี
เอาเป็นสี อ๋ออันนี้
สนุกอ่ะ
เอ๊ะก็โอเคนะมาสนุกอยู่แต่ว่า
<laughs> ว่างงานผ่าได้
อันตรายนะ
อันตรายอันตราย
อ๋ออันตรายค่อยๆไปอ่ะ ถ้ามันแรงจะบาดมือจริงๆยังไงก็ว่างๆเดี๋ยวผมมาช่วย
บาดมือจริงๆ มาผ่า
ฝา หมักด้วย
<laughs> งานมีเยอะแยะแต่ไม่
อ่ะ
มีเงินจ่าย
<laughs>
ธนาคารต้นไม้คือให้คนปลูกต้นไม้
ครับผม อ๋อให้ปลูกต้น
ใช่ให้ปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้ต้นใหญ่นะ
ครับผม
พอปลูกต้นไม้ทีนี้ ธนาคารต้นไม้ก็จะลงไปสำรวจ ทำทะเบียน
ซ้ำ ครับ
แล้วก็จะหาเงินค่าตอบแทนให้ปีละ5 บาทเป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นจากที่นี่
ครับผม
เกิดขึ้นจากที่นี่คนอยู่ในป่าก็อยากจะให้ปลูกต้นไม้ไว้ใช้เองด้วย แล้วก็ขายได้ด้วยเพราะว่ามันเป็นไม้ที่เขาปลูกใช่ไหมนี่จำปาทอง
อืม อืม ครับผม
จำปาทองต้นนี้3 ปี 3 ปีก็จะได้ดอกเบี้ย15 บาท
นี่นะครับพี่จารย์ผู้จัดการธนาคารต้นไม้ธนาคารต้นไม้สาขาแรกก็คือโคลนรัว
ราคาแรก ของเรือที่ปลูกให้เห็นนี่ก็คือ ตรงนี้มันเป็นแปลงเกษตรเดิมอยู่กาแฟปีละครั้งเดียวเก็บแล้วก็ไม่มีงานทำไม่มีรายได้อะไรเลย
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยเอาต้นไม้พวกนี้มาปลูกใส่ต้นพวกนี้มันจะขึ้นไปอยู่ข้างบน
อืม ครับผม
ขึ้นไปอยู่ข้างบนต้นจะเจริญเติบโตไปอยู่ข้างบนที่ดิน 10 ไร่กลายเป็น40
อืม ครับ
ไร่ ต้องปลูกคะกันต้องให้มันได้ทุกชั้นตั้งแต่นี้ขึ้นไปเลยเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปเลย
ใช่ไหม ครับ
ถ้าปลูกชั้นบนอย่างเดียวข้างล่างก็ว่างเราก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
คนเราก็ไม่ต้องแบบ ไปนู่นไปนี่แล้วก็หาตัง อยู่ในป่าปลูกต้นไม้ เก็บผลแล้วก็ของเราก็กิน เด็กใบไม้ก็กินได้ถ้าอันไหนที่ใบไม้ไม่เอาก็ลงไปก็ทำเป็นปุ๋ยได้ถ้าต้นไม้ที่ไม่เติบโตทำเป็น ถ่าน ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างมีประโยชน์ทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรที่จะทิ้ง เป็นแบบ อ๋อความคิดพี่ช้างก็สุดยอดแล้วก็ตั้งขึ้นมาธนาคารต้นไม้ก็ไอเดียดีมากนะครับ ผมก็ความประทับใจมากจริงๆนะครับ โอ้โหล้มตันจริงๆว่ะ โอ้พี่จ๋า พี่จ๋า ผมอยู่ไหนอะ พี่จ๋า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยคนกำลังใกล้ตาย เสียงร้องหญิงชายจากวัง ตะไคร้ วิงวอน เจอน้ำไหลบ่า ไหลมาท่วมป่าท่วมดอน ผู้คนที่ไป
เอาเป็นไงมีความสุขจริงนะ
พี่จ๋า
ทำไมยังหาไปไหนเลยคนเดียว
ล้มตาหลงอยู่ในป่าด้วยอ่ะ
ล้มทางเลย โอ้ยตามหา
โอ้ ย เนี่ย
นึกว่ายิ้ม ไม่เป็นไรนะ
โอ
เจอ้แล้วนะเจอแล้วนะ
ย ตกใจโอ้ย อยู่ไหนไม่รู้ผมก็
ไม่หายแล้วไม่หายแล้ว
ต้องเป็นของป่านะ
ไม่เป็นไรเป็นคนป่าแต่เนี่ย
โอ้ยโชคดีว่ะ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไป
โอ้ยโชคชะตาผมเปลี่ยนแล้วโอเค ได้ ไม่เป็นของป่าแล้ว
<laughs>
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีที่รักจำใจเอ่ยลา อย่างอาวรณ์ สวัสดีที่รัก ขอลาก่อนอย่าด่วนร้อนใจ จากกันครั้งนี้ ลาด้วยดี คงต้องมีวันพบกันใหม่ ใจฉันยังมอบให้ฟ้า
Boom, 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 ba-dum, ba-dum, boom, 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 ba-dum, boom.